ดวงชะตาราศีกันย์ เกณฑ์ดวงของท่านภายในเดือนมกราคม ซึ่งถือว่าในเดือนแรกของปี 2568 ถือว่าเป็นเดือนพิเศษสำหรับท่าน ดาวสำคัญที่มีอิทธิพลต่อท่านภายในเดือนมกราคม เริ่มกันตั้งแต่ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวพระเกตุ สำหรับชาวราศีกันนั้นก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม มีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันภายในเดือนมกราคม ชาวราศีกันในเดือนนี้ดวงชะตาของท่านนั้น มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับเส้นทางที่นำพาท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง พบเจอกับความยิ่งใหญ่ความร่ำรวย ในช่วงต้นเดือนชาวราศีกันท่านนั้นก็ยังคงต้องเหนื่อยกับอะไรที่อยู่รอบตัวท่านอยู่ แต่ไฮไลท์ดวงชะตาของชาวราศีกันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไป ชาวราศีกันหากเข้าสู่ในช่วงวันที่ 10 มกราคม การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ชาวราศีกันท่านดวงชะตานั้นจะเริ่มดีวันดีคืน ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านอาจจะพบเจอกับช่วงเวลาที่เหนื่อย ช่วงเวลาที่ท้อแท้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราว ก็เกิดขึ้นทำให้ท่านนั้นต้องลำบากอกลำบากใจ แต่ในช่วงวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไป ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะชี้นำไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีกันในช่วงวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไป ท่านจะพบเจอกับบุคคลหน้าใหม่ๆ มากหน้าหลายตา เข้ามามีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีกัน นอกจากผู้คนที่แตกต่างไปจากเดิมแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะปรับเปลี่ยนสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัย การทำงาน มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยน มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะเปลี่ยนไปอยู่ในทิศทางที่ท่านจะสบายอกสบายใจ สบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น แต่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีกันท่านจะมีเงินหลั่งไหลเข้ากระเป๋าของท่านมากกว่า1หรือ2ช่องทาง แต่ก็จะมีรอยรั่ว มีช่องทางการจับจ่ายใช้สอย มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกัน เงินที่ชาวราศีกันได้มานั้น จะเก็บหอมรอมริบดูแล้วในตอนนี้ค่อนข้างยากจะพบเจอกับรายจ่ายที่เกิดจากคนอื่นหรือคนที่อยู่รอบตัวท่านทั้งสิ้น แต่ภายในเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีกันในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ก็ถือว่าจะมีเรื่องมีราวที่จะทำให้ท่านเฮ ที่จะทำให้ท่านกรี๊ดได้ภายในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป อาจจะเกิดจากเรื่องความรักหรืออาจจะเฮในเรื่องการเงินการทองก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับท่าน สำหรับการงานของชาวราศีกันในช่วงเดือนมกราคม ในช่วงต้นเดือนนั้นชาวราศีกันท่านจะหลีกหนีความวุ่นวายเกี่ยวกับการงานที่ยังคงติดตามติดตัวท่านนั้นไม่พ้น ท่านยังคงต้องออกแรงสะสางแก้ไขงานต่างๆงานที่ติดไม้ติดมือท่านต้องสำเร็จ หากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคมชาวราศีกันดูเหมือนตัวท่านนั้นเกณฑ์การงานจะมีการปรับเปลี่ยน งานที่ท่านทำอยู่หรือลักษณะงานรูปแบบงานจะมีความแตกต่างออกไปจากเดิมหรืออาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานใหม่ๆแต่ชาวราศีกันท่านจะพบเจอหรือมีคนร่วมงานหน้าใหม่ๆแต่ละคนที่เข้ามาช่วยงานนั้นค่อนข้างล้วนแต่จะเป็นคนเก่งที่มีฝีมือจะเข้ามาทำให้ชาวราศีกันนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้น ซึ่งความเก่งของชาวราศีกันบวกกับความสามารถของทีมงาน ก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้น จะมีโอกาสทำงานได้หลากหลาย มากขึ้น ซึ่งนั่นจะทำให้ชาวราศีกันนั้นต้องมีการเดินทางสัญจร ที่เกี่ยวข้องกับงานอยู่บ่อยครั้ง การที่ชาวราศีกันหรือทีมงานในตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นเกินหน้าเกินตาใครหลายคนซึ่งอาจจะทำให้คนรอบตัวท่านเริ่มที่จะอิจฉาหรือมีการพูดจากระทบกระทั่งพูดจาเสียดสีได้เช่นกัน ซึ่งโดยรวมภาพรวมเกณฑ์การงานของชาวราศีกันภาพรวมนั้นถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีหากใครที่ต้องการตั้งหลักปักฐานก็ขอให้อาศัยในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เป็นหลัก มีโอกาสที่ท่านนั้นจะสมหวังเพราะช่วงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวมากในช่วงเดือนนี้ แต่ชาวราศีกันท่านก็ต้องฝ่าฟันกับสิ่งรอบข้างที่จะทำให้ท่านนั้นลำบากอกลำบากใจหรือเกิดพลังลบก็ขอให้ท่านนั้นมองข้ามคำพูดของคนอื่นคำดูถูกคำดูแคลนมีโอกาสที่ท่านนั้นจะรู้สึกไม่ดีหรือมีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหากันได้หากท่านพบเจอหรืออยู่ในช่วงลักษณะนั้นก็ขอให้ท่านนั้นทำใจให้กว้างทำใจให้เย็นเชื่อว่าคำพูดของคนอื่นไม่สามารถมาหยุดมาฉุดรั้งชาวราศีกันได้อย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีกันในช่วงเดือนมกราคม ในเดือนมกราคมนี้ดูเหมือนการเงินของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่ดีชาวราศีกันนั้นในเดือนนี้ภาพรวมจะมีเงินเข้ากระเป๋ามากกว่าในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเดือนนี้จะเป็นจุดที่ชาวราศีกันดูเหมือนจะตั้งหลักจะสร้างอนาคต โดยที่เดือนมกราคมนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นของความมั่นคง ชาวราศีกันท่านจะได้เงินมากกว่า1หรือ2ช่องทางล้วนแล้วแต่เกิดจากความคิดความสามารถของท่าน ชาวราศีกันท่านอาจจะได้เงินจากการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีต อาจจะเป็นเงินปันผลกลับคืนมาเงินดอกเบี้ยต่างๆแต่ในส่วนของรายจ่าย ชาวราศีกันตัวท่านนั้นไม่ค่อยเกิดรายจ่ายสักเท่าไหร่นัก แต่รายจ่ายส่วนใหญ่ที่ท่านต้องจ่ายที่ท่านต้องรับผิดชอบนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสจะเกิดจากคนใกล้ตัวคนรอบข้างซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่ใจอ่อนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูงก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ เป็นส่วนที่ท่านต้องรับผิดชอบหรือเป็นส่วนที่ท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันเหนือบ่ากว่าแรงท่านก็ขอให้ท่านนั้นปฏิเสธบ้าง ระมัดระวังการที่ท่านรวมทุกอย่างไว้กับตัวเองจะทำให้ท่านนั้นแบกหนักเกินไปและอาจจะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดความลำบากในอนาคต ก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังความใจดีซึ่งเป็นจุดอ่อนของท่าน ระมัดระวังการเงินจะมีปัญหาเพราะความเห็นอกเห็นใจคนอื่นก็ขอให้ชาวราศีกันระมัดระวังปัญหาในจุดนี้เอาไว้ และสำหรับด้านสุขภาพภายในเดือนมกราคมภายในเดือนนี้ชาวราศีกันนั้นจะทั้งวุ่นวายทั้งสนุกกับงานทำให้เวลาพักผ่อนนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี ชาวราศีกันขอให้ท่านระวังเกณฑ์ล้มป่วยหรืออาการที่เกิดขึ้นบ่อยกับท่านในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับการปวดศีรษะ ซึ่งการปวดศีรษะจะเกิดขึ้นบ่อยมากในช่วงเดือนนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกันต้องระวังก็คือ การเดินทางสัญจรบนท้องถนนให้ระมัดระวังขับขี่อย่าประมาท และระวังการเดินทางไปสถานที่ต่างๆระวังโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกันและสำหรับการเดินทางการสัญจรก็ขอให้ท่านระมัดระวังหากท่านพักผ่อนไม่เพียงพอก็ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการใช้ยานพาหนะต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็สามารถเกิดขึ้นกับท่านได้ และสำหรับความรักในเดือนมกราคมในเดือนนี้ขอโฟกัสไปกับคนโสดชาวราศีกันคนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่วาสนาตรงกับท่าน ความรักของท่านนั้นจะเกิดจากการที่ท่านเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆหรือจากการที่ท่านทำงานพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะทำให้ชาวราศีกันนั้นพบเจอกับคนที่วาสนาตรงกันมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่ตรงใจท่านมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจก็ขอให้ท่านนั้นศึกษาดูใจกันไปใช้ระยะเวลานานอย่ารีบด่วนอย่ารีบตัดสินใจ ความรักของท่านนั้นต้องยืนระยะยาวให้ได้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นอาจจะไปหลงรักแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้วหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะถลำกลายเป็นมือที่สาม ก็ขอให้ท่านดูหน้าดูหลังให้ดีระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านจะปักใจหลงรักจะทำให้ท่านนั้นหลงหัวปักหัวปั๊มได้เช่นกันขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ทำใจแข็งเข้าไว้อะไรที่เป็นของท่านหนีท่านไม่พ้นอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งในวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปนั้นมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมหลายสิ่งหลายอย่างจะมีเรื่องราวแตกต่างจากที่ท่านพบเจอมา ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังบ้างเช่นกัน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์นั้นเป็นการพยากรณ์ตามตำราไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ